ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย เก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA เกม Preseason อุ่นเครื่องระหว่าง Detroit Pistons ครับ เปิดสนาม Little Caesars Arena หกโมงเช้าวันพุธตามเวลาในประเทศไทยต้อนรับการเยือนของพระอาทิตย์ฉายแสง Phoenix Suns โดยโค้ชของเจ้าบ้าน Detroit Pistons เป็น เจ บี Bickerstaff ครับเป็นโค้ชใหม่ในฤดูกาลนี้ จะได้ดวลกับไมค์บูเดนโฮเซอร์ครับโค้ชใหม่ของ Phoenix Suns เช่นกันครับ โดยผลงานเกมล่าสุดในการอุ่นเครื่องของพิสตันเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมครับ แม้จะเป็นฝ่ายตามหลังพญากวางมิลกี้บัคส์ก่อนในควอเตอร์แรกครับ แต่สุดท้ายเอาชนะไปได้ขาดลอย หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ แปดสิบเจ็ด ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นจาเดนไอวี่ครับ ยี่สิบสอง แต้ม สอง รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์ ส่วนเคทแคนนิงแฮมครับมี สิบสาม แต้ม สี่ รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์ และตัวใหม่อย่างมาลิกบิสลีย์ครับ สิบเอ็ด แต้ม สาม รีบาวด์ สอง แอสซิสต์ และสุดท้ายดีทรอยต์เอาชนะบัคไปได้แบบพลิกล็อกจริงๆครับ ส่วน Phoenix Suns ครับก็ทำศึกอุ่นเครื่องเช่นกันครับกับ แอล เอ Lakers ครับแม้จะเป็นฝ่ายตามหลังตลอดแต่สุดท้ายเป็นฝ่ายเอาชนะ แอล เอ Lakers ได้ หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสิบสี่ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดวันนั้นเป็นโจสโอโคกี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม สิบห้า แต้ม ห้า รีบาวด์ สอง แอสซิสต์ ส่วนมือสกอร์ประจำทีมอย่างเดวินบูเกอร์มี สิบสอง แต้ม สอง รีบาวด์ สาม แอสซิสต์ครับลงเล่นแค่ สิบสี่ นาที เควินดูแรนต์ครับมี หก แต้มเท่านั้นครับลงเล่น สิบสี่ นาทีแต่สุดท้ายครับ Phoenix Suns ในชุดสำรองชุด สอง และ สาม ทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับ สามารถพลิกกลับเอาชนะ แอล เอ Lakers ได้แบบสนุกสนานในช่วงท้ายครับ ก็เป็นโมเมนตัมที่ดีสำหรับ Phoenix Suns ในซีซั่นใหม่ ไปดูผู้เล่นตัวจริงในวันนี้จากการคาดการณ์เท่านั้นครับ ฝั่ง point guard Detroit Pistons ยังคงเป็นอดีตดราฟต์อันดับหนึ่งอย่างเคทคันนิงแฮม ดวลกับไทอุสโจนครับ ส่วนตัวชอบเคทคันนิงแฮมเล่นมากกว่าครับ มีประโยชน์ต่อทีมมากกว่า ส่วนชูตติ้งการ์ดมือยิง สาม แต้มครับจาเดนไอวี่เกมที่แล้วเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับ แต่ต้องเทียบกับเดวินบูเกอร์ครับมือสกอร์ชั้นนำของลีกครับ ก็ต้องยอมรับว่าเดวินบูเกอร์เหนือกว่ามาก ส่วน small forward ในวันนี้ Detroit Pistons ครับเป็นตัวใหม่อย่างทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ครับจะได้ดวลกับอดีตออลสตาร์อย่างแบรดลีย์บิล ชื่อชั้นก็ถือว่าแบรดลีย์บิลดูดีกว่าครับแต่ฝีมือปัจจุบันก็ถือว่าไม่ได้เก่งกว่าเท่าไหร่ครับ ส่วน power forward ครับโทเบียสแฮร์ริสครับย้ายมาจากซิกเซอร์ครับดวลกับมัจจุราชร่างเทพเควินดูแรนต์แน่นอนครับตำแหน่งนี้ก็ต้องเป็นเควินดูแรนต์ดีกว่าอยู่แล้วครับ ไปกันต่อที่ตำแหน่งเซนเตอร์คู่วงใน Detroit Pistons ยังคงส่งจาเลนดูเรนครับเจ้าหนูคนนี้ถือว่าไม่ธรรมดา ดวลกับเมสันพัมบลีครับก็ร่วงโรยลาลงทุกวันครับตำแหน่งนี้ผมมองว่าสูสีมีดีคนละอย่าง ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บครับฝั่งเจ้าบ้านครับเท่าที่เช็คล่าสุดก็มีแค่โทเบียสแฮร์ริสเท่านั้นครับสถานะเรื่องของอาการป่วยครับต้องเช็ควันต่อวัน ส่วนจูซึฟเนอร์กิชครับเซนเตอร์ตัวจริงของฟินิกซ์ซันครับน่าจะยังลงสนามไม่ได้จากอาการเจ็บนิ้วมือครับ และนี่เป็นความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมครับก่อนที่จะมาดวลกันในเกมนี้ ผู้เล่นตัวจริงจากการคาดการณ์สรุปกันให้ฟังอีกครั้งครับ Detroit Pistons มีเคทแคนนิงแฮมจาเดนไอวี ทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์โทเบียสแฮร์ริสและจาเลนดูเรน ส่วนฟินิกซ์ซันพระอาทิตย์ฉายแสงประกอบไปด้วยไทอุสโจนครับเดวินบูเกอร์แบรดลีย์บิลเควินดูแรนและเมสันพัมบลี โดยทางด้าน Detroit Pistons ครับเจ้าบ้านลงอุ่นเครื่องไปแล้วหนึ่งเกมครับชนะมิลวอกกี้บัคครับส่วนฟินิกซ์ซันก็สามารถชนะ แอล เอ Lakers ได้ครับเรียกได้ว่าชนะกันมาทั้งคู่ครับในเกมอุ่นเครื่องก่อนที่จะมาเจอกันในเกมนี้ครับ จับคู่ matchup ดวลกันวันนี้ผมหยิบยกทางด้านเคทแคนนิงแฮมมาดวลกับเดวินบูเกอร์ครับซึ่งฤดูกาลที่แล้วครับอดีต draft อันดับหนึ่งอย่างทางด้านเคทแคนนิงแฮมครับมี ยี่สิบสองจุดเจ็ด แต้มต่อเกม โดยเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนเดวินบูเกอร์ในฤดูกาลที่แล้วก็ยังคงทำแต้มได้สูงลิบเหมือนเดิมครับ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แต้มต่อเกม โดยมีเปอร์เซ็นต์ field goal สูงถึงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับทุกสำนักมองว่า Detroit Pistons ครับฟอร์มในเกมแรกเล่นไว้ดีเหลือเกินครับส่วน Phoenix Suns เองครับเกมนี้เป็นแค่เกมอุ่นเครื่องคาดว่าไมค์บูเดนโฮเซอร์ครับไม่น่าจะเข็นตัวจริงลงสนามหลายนาทีครับและเกมนี้ยังคงเล่นในบ้านของ Detroit Pistons ครับคาดว่าผู้เล่นชุดสองและชุดสามของ Pistons น่าจะลงมาโชว์ฟอร์มแบบเต็มที่ในเกมที่ไม่ได้มีผลอะไรมากมายแบบนี้ครับพิสตันน่าจะชนะซันได้เกินสี่แต้มยืนฝั่งเจ้าบ้าน
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ